ร้านส้มตำหน้าสถานีรถไฟชุมพรอยู่ที่ถนนคนเดินตามดูดิเด่นดิเด่นมันกระเด็นเด่นมันกระเด็นแม่ค้าตำไรตำไทปูตำไทปูอ้าวดูค่าเด็ดเขาออออออเเ วางมาใสต้นยวกันนะครับแอปแทบหน่อยจับน้องๆับับทักไกน่าน้าเอาใส่ท่าใส่ท่าหน่อย